บริเวณบ้านที่เราจะขายนะคะ อันนี้คือทางเข้านะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ
น่าจะเทเพราะว่ามันเป็นท้องนา
นี่หลังที่หนึ่งนะคะ
นี่ตรงขนาดนี้เนี่ย เนี่ยตรงขนาดเนี้ยแล้วจะไหวไหมล่ะ
คู่กับหลังที่สองนะคะ ทุกหลังสามารถจอดรถได้ค่ะ อันนี้จะเป็นหลังที่3บริเวณกว้างกว่าหลังอื่นๆนะคะ ส่วนด้านนี้จะเป็นด้านข้างบ้านหลังที่3นะคะ พื้นที่บ้านหลังที่3เนี่ยจะอยู่ที่30ตารางวาค่ะ ส่วนด้านนี้จะเป็นด้านหลังบ้านนะคะ หลังที่2จะอยู่ที่24ตารางวานะคะ ส่วนหลังแรกจะอยู่ที่27ตารางวาค่ะ จะทวนให้ใหม่นะคะ หลังที่1อยู่ที่27ตารางวาติดถนนนะคะ ส่วนหลังที่2จะอยู่ที่24ตารางวาค่ะ 900,000 บาท และหลังที่3หลังนี้นะคะ พื้นที่จะใหญ่กว่าเขา อยู่ที่ 1,100,000 บาทค่ะ30ตารางวานะคะ จะมีด้านหน้าบ้านค่ะ อันนี้ก็จะเป็นถนนออกไปนะคะ ถ้าเราเลี้ยว ซ้ายมือก็จะไป หลังค่ายจักรพงศ์นะคะ ออกทางวัดโยธาออกโรบินสันได้ค่ะ แต่ถ้าเลี้ยวขวานะคะ ก็จะไปวัดหนองกระจับ สามารถออกโรบินสันออกค่ายจักรพงศ์ได้เช่นเดียวกันค่ะ ถ้าสนใจติดต่อ กลับมาได้เลยนะคะ เรายินดีค่ะ นี่บริเวณบ้านนะคะ ก็จะมีลักษณะแบบนี้นะคะ ค่ะ